สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ และไข่ดาว1ฟองจ้าเพื่อนๆจ๋าข้าวเปล่าร้อนๆจ้า แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายไข่ดาวข้าวเปล่าร้อนๆจ้ามาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าทานกันเลยจ้า แซ่บๆกันเลยจ้ะเพื่อนๆขอชิมก่อนนะ เข้มข้นจ้ะ แกงเขียวหวานแม่เคยทานไปแล้วจ้ะแต่คนละเจ้ากัน คนละเจ้ากันนะจ๊ะ มีไข่ดาวด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะจ๊ะเขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะไข่ดาว1ฟองจ้า มาทานด้วยกันนะจ๊ะร้อนๆเลยจ้ะข้าวเปล่าร้อนๆจ้า มีมะเขือด้วยนะจ๊ะ ทุกอย่างลาอาหารซ้ำกันได้หมดจ้ะแต่แค่คนละร้านคนละฝีมือคนละน้ำหนักมือและรสชาติ อร่อย แกงเขียวหวานนี่เครื่องแกงกับกะทิเครื่องถึงนี่นัวเลยจ้ะ แม่มีไข่ดาวด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะใครอยู่ใกล้ตลาดใครทำเองได้ทำมาทานด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าแซ่บๆจ้ะ ร้านเนี้ยจะเผ็ดจัดจ้าน แม่ดูที่สีค่ะ สีพริกแกง ครั้งที่แล้วที่แม่กินค่ะเขียวหวานลูกชิ้นปลากายจะปั้นเป็นก้อนกลมๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะเขียวหวานลูกชิ้นปลากายไข่ดาว1ฟองจ้า ดีค่ะ ปลากายหนึบๆเลยจ้ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ของลูกแม่จะเป็นข้าวผัดแฮมไข่ดาวจ้ะ พ่อแม่ลูกไข่ดาวคนละ1ฟองจ้า เข้มข้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ แซ่บค่ะเพื่อนๆจ๋ามะเขือพวง ใบมะกรูดเนาะ อร่อยค่ะมะเขือค่ะ พริกจัดจ้านค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานด้วยกันนะจ๊ะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายเผ็ดแซ่บไข่ดาวหนึ่งฟองจ้ะ อร่อยมาก ไข่ดาวจ้า ไข่ดาวจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะจ๊ะเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายแซ่บๆไข่ดาวจ้ะ อร่อยจังเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานข้าวเย็นกันนะคะ มาทานด้วยกันเลยจ้า วันนี้ฝนยังไม่ตกนะคะแม่ว่าคืนนี้ไม่รอด อากาศอึมครึมทั้งวันเลยค่ะแต่ยังไม่ตก แซ่บจ้ะ ไข่ดาวจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยจ้ะ เสียงรถดังหน่อยเนาะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายแซ่บๆราดน้ำค่ะ อร่อยจนพูดผิดพูดถูก ขอโทษด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไข่ดาวจ้า แม่ทานข้าวหมดแล้วจ้า ไข่ดาวหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลุยเขียวหวานต่อเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะ เขียวหวานจ้ะเพื่อนๆ แม่ขอถือนะ เหลือนิดเดียวแล้วจ้ะ เหลือน้อยแล้ว อร่อยมากๆเลยจ้ะ ข้าวหมด1จาน ไข่ดาวหมด1ฟองจ้ะ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายจ้ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆเลยจ้ะ อร่อยมาก แล้วแม่เอาเขียวหวานน่ะ น้ำเขียวหวานไปราดในไข่ดาวอ่ะ ฟินสุดๆ อร่อยค่ะ เนื้อปลาเด้งๆ ได้รสชาติเนื้อปลาเยอะค่ะ แป้งออกจะน้อยๆ เพราะว่าถ้าแม่ทานแป้งเยอะๆ แป้งจะติดเพดานใช่ไหมคะ นี่ไม่ติด เขียวหวานลูกชิ้นปลากายเนื้อเด้งๆจ้า ไข่ดาว1ฟองข้าวเปล่า1จานหมดแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า อร่อยจ้ะ เขียวหวานนะแม่ซื้อเกือบทุกร้านเลยนะจ๊ะ อยากลองว่าร้านไหนอร่อย ซื้อมาประมาณ3ร้านแล้วจ้ะ แม่ว่าที่นี่อร่อยสุด เข้มดูพริกแกงจะสีจะจัดจ้านนิดนึงจ้ะ ร้านอื่นจะออกสีเขียวอ่อนๆ แต่สีเขียวอ่อนๆบางครั้งก็อร่อยนะคะ อยู่ที่พริกสีพริกค่ะ เยี่ยม มะเขือค่ะ แซ่บ อร่อย พักไปยังลูก ลูกสาววาดภาพอยู่ค่ะให้เขาพักสายตาบ้าง วาดรูป ศิลปิน มะเขือค่ะ อร่อยมาก ถ้วยใหญ่ๆ หมดเลยค่ะ ข้าวเปล่าหนึ่งจานพร้อมไข่ดาวหมดค่ะ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ ไม่มีชื่อร้านค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ซื้อตลาดนัด แม่ทำเองแม่ก็ทำไม่อร่อยเท่านี้นะคะ ถ้าจะอร่อยเท่านี้ปรุงเป็นสิบสิบรอบจ้ะ บางครั้งเราไม่ใช่มืออาชีพ เราก็จะได้รสชาติในแบบของเรา หวานนำเปรี้ยวตามเผ็ดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พวกมืออาชีพที่เขาขายทุกวันอ่ะเขาจะทำรสชาติเป็นกลางค่ะ อร่อยพอดี อร่อยมากค่ะ อร่อย น้ำเข้มข้น ตายตายเลย อร่อยมาก หมดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะแล้วดูคลิปแม่ให้จบด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้แม่ก้าวต่อไปนะคะ สู้ๆค่ะบ๊ายบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยนะคะ